ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ห้องสอบที่ไม่มีโต๊ะ ไม่มีกระดาษคำตอบ แต่กลับมีเสียงมีดกระทบเขียง แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศลอยฟุ้งไปทั่วเลย นี่ไม่ใช่รายการแข่งทำอาหารนะครับ แต่มันคือบททดสอบรูปแบบใหม่ที่น่าทึ่งมากๆ บทหนึ่ง เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าห้องครัวแห่งนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการศึกษาไปได้ยังไง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ กับภารกิจที่ท้าทายสุดๆ ของกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ต้องมาสวมบทเป็นยอดเชฟน้อยทำอาหารเหนือแท้ๆ อย่างลาบเมือง ซึ่งถือเป็นหัวใจของอาหารล้านนาเลยนะ เพื่อเตรียมสำหรับงานเลี้ยงของหมู่บ้าน ฟังดูเหมือนเป็นกิจกรรมสนุกๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่แหละครับคือข้อสอบของพวกเขา ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ภารกิจทำอาหารครั้งนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการประเมินผลทางการศึกษา ที่ออกแบบมาอย่างฉลาดมากๆเลย มันคือการเปลี่ยนห้องเรียนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นครัว แล้วก็เปลี่ยนการสอบแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นการสร้างสรรค์เมนูอาหารขึ้นมาจริง ๆ แนวคิดสำคัญที่อยู่เบื้องหลังกิจกรรมเจ๋งๆ แบบนี้ก็คือทฤษฎีพหุปัญญาครับ พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ คนเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ความฉลาดด้านการคำนวณหรือภาษาเท่านั้นนะ แต่จริง ๆ แล้วเรายังมีความสามารถอีกหลาย ๆ ด้านที่ซ่อนอยู่ และกิจกรรมนี้แหละครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมาให้เราได้เห็นกัน ดังนั้นในภารกิจนี้เนี่ยคุณครูเขาไม่ได้มองหาแค่ว่าใครทำข้อสอบได้คะแนนเยอะที่สุด แต่เขากำลังมองหาส่วนผสมลับ 8 อย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กๆ แต่ละคน ตั้งแต่ความฉลาดด้านภาษา ไปจนถึงความเข้าใจในธรรมชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกค้นพบผ่านการลงมือทำจริงเนี่ยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเหล่าเชฟน้อยเนี่ยต้องผ่านด่านอะไรกันบ้างในการปรุงลาบเมืองจานพิเศษนี้ ซึ่งแต่ละด่านนะถูกออกแบบมาเพื่อวัดความสามารถที่แตกต่างกันออกไปอย่างน่าสนใจเลยครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของพวกเขาครับ มีทั้งหมด 5 ภารกิจด้วยกันที่จะพาเราไปถอดรหัสพหุปัญญาที่ซ่อนอยู่ในทุกๆ ขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบไปจนถึงการนำเสนอจานสุดท้ายเลย ภารกิจแรก เริ่มกันที่โต๊ะเครื่องเทศเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่การหยิบตามสูตรนะ แต่มันคือการสืบค้น การสังเกตอย่างแท้จริง ลองดูสิครับ แค่การดมกลิ่นแล้วก็แยกแยะสมุนไพรพื้นบ้านอย่างมะแขว่นหรือดีปลีได้เนี่ย โอ้โห มันกลายเป็นการทดสอบความฉลาดด้านธรรมชาติวิทยาได้โดยตรงเลยนะครับ ใครที่บอกชื่อแล้วก็อธิบายสรรพคุณของมันได้เนี่ย ก็เท่ากับกำลังโชว์ให้เห็นความถนัดด้านนี้ที่โดดเด่นออกมา พอรู้จักเครื่องเทศกันแล้ว ก็ถึงเวลาของความแม่นยำครับ ภารกิจนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขและการวางแผนทั้งหมดเลย เห็นไหมครับว่าคณิตศาสตร์มันซ่อนอยู่ในการทำอาหารจริง ๆ การคำนวณสัดส่วนว่าเนื้อหมูเท่านี้ต้องใช้พริกลาบกี่ช้อน หรือการวางแผนงบประมาณสำหรับไปจ่ายตลาด ทั้งหมดนี้แหละครับ คือหลักฐานที่จับต้องได้เลยของความฉลาดด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ มาถึงช่วงเวลาที่ต้องใช้ทักษะทางร่างกายแบบเต็มๆแล้วครับ นั่นก็คือการลาบหรือการสับเนื้อให้ละเอียด ซึ่งถือเป็นหัวใจของเมนูนี้เลยนะ และสิ่งที่มันสุดยอดมากๆเลยก็คือ แค่การกระทำเดียวอย่างการสับเนื้อเนี่ย มันกลับเผยให้เราเห็นความสามารถได้ถึง 2 ด้านพร้อมกันเลยครับ ใครที่จับมีดได้มั่นคง สับได้เนียนละเอียด นั่นคือความฉลาดด้านร่างกาย แต่ถ้าใครสับแล้วเกิดเสียงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฟังแล้วเพลิน นั่นก็คือความฉลาดด้านดนตรีที่ซ่อนอยู่นั่นเองครับ เมื่อลาบปรุงเสร็จเรียบร้อย ภารกิจยังไม่จบนะครับ ด่านต่อไปคือการเปลี่ยนอาหารธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะบนจาน การจัดจานหรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า plating เนี่ย มันไม่ใช่แค่การตักอาหารใส่จานนะ แต่มันคือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ การรับรู้เรื่องสีสัน เรื่ององค์ประกอบ ซึ่งนี่แหละครับ คือบททดสอบความฉลาดด้านมิติสัมพันธ์ หรือความฉลาดทางด้านภาพได้แบบชัดเจนที่สุดเลยครับ และแล้วก็มาถึงภารกิจสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นด่านของการสื่อสาร และการได้ทบทวนสิ่งที่ทำไปทั้งหมด ในด่านนี้เด็กๆต้องนำเสนอผลงานของตัวเอง การเล่าเรื่องราวเบื้องหลังของลาบจานนี้ได้ มันก็แสดงถึงความฉลาดด้านภาษา แต่ส่วนที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น คือการที่พวกเขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดี หรือตรงไหนที่ควรปรับปรุงในครั้งหน้า นั่นแหละครับ คือความฉลาดด้านการเข้าใจตนเอง แล้วทั้งหมดนี้ถูกประเมินผลยังไงล่ะ นี่คือส่วนที่แตกต่างจากการสอบแบบที่เราคุ้นเคยกันแบบคนละเรื่องเลยครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยครับ การสอบแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะให้เราเห็นแค่ตัวเลขคะแนนบนกระดาษ แต่การประเมินผ่านกิจกรรมแบบนี้โอ้โห หลักฐานมันจับต้องได้แล้วก็หลากหลายกว่ามากๆ ตั้งแต่ใบงานคำนวณไปจนถึงทักษะการใช้มีดที่เราเห็นกับตา นี่คือการมองเห็นศักยภาพของนักเรียนในหลายมิติมากขึ้นจริงๆ หัวใจของการประเมินแบบนี้ก็เลยเป็นการสร้างความสมดุลครับ แทนที่จะวัดความสามารถแค่ด้านใดด้านหนึ่ง กิจกรรมทำลาบเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อมองหา และประเมินความสามารถของนักเรียนอย่างรอบด้าน ให้ครอบคลุมทั้ง 8 ด้านของพหุปัญญา เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขา แล้วบทเรียนจากห้องครัวยอดเชฟแห่งนี้กำลังบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับภาพรวมของการศึกษาบ้าง สิ่งนี้คือการเปลี่ยนวิธีคิดที่สำคัญมากเลยครับ คือเปลี่ยนจากเดิมที่เน้นให้เด็กจำความรู้ ไปสู่การให้เด็กใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาจริง ๆ ซึ่งการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเนี่ย มันทรงพลังกว่าการอ่านจากตำราเสมอ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะครับ คือการหยิบเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นที่จับต้องได้อย่างลาบเมือง มาเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ มันทำให้การศึกษาไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับรากเหง้าของตัวเอง และสร้างความภาคภูมิใจในตัวตนได้ด้วย มีประโยคนึงที่สรุปหัวใจของโครงการนี้ได้ทรงพลังมากๆเลยครับ มาช่วยกันปรุงรสชาติแห่งความภูมิใจของเชียงใหม่ให้ก้องกังวานผ่านคมมีดกันเถอะ ประโยคนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การทำอาหารนะ แต่มันคือการส่งต่อความภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ผ่านทักษะที่ได้ลงมือทำจริง ๆ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งไว้ให้ได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ บางทีการวัดศักยภาพที่แท้จริงของคนเรา อาจจะซ่อนอยู่ในการลงมือทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวัน มากกว่าที่เราเคยคาดคิดกันไว้ก็เป็นได้นะครับ